สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุคน วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ 18 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ ขอกคือเก่าเนาะครับเนาะช่วงนี้ลงไห้ลงนา งัวก็มีแต่อยู่ขอกเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ ลูกแรกนะครับเด้อ แม่เพิ่นมั่นครับผม สมเล่ไว้นะครับเนาะก็เลยได้เล่มา นั่นนะครับ ตัวลูกเพิ่นออกสีไหมนะครับ นั่นนะครับตัวลูกเพิ่น เล่ไหมไหมเล่นี่ได้การนะครับเด้อ ผสมพอพันธุ์บามัน เบิดเท่านั้นนะครับทางแดง เพิ่งได้2 อาทิตย์นะครับเด้อ งัวแม่ลูกคมนี่ เพิ่งได้2 อาทิตย์เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมีคลิปงัวแม่ลูกให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่ง2คมนะครับเนาะ นะครับคมแรกกับคมนี่ครับผม เปิดไว้เมื่อไรนะครับพร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ เปิดไว้เนาะครับเนาะไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง เอาใจแฟนเพจแฟนคลับมักงัวแดงเนาะครับเนาะนี่ คลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ เป็น2คมเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับตัวหนึ่งเล่ คมเล่ นั่นแหละครับลูกเพิ่นออกคลอดไล่เลี่ยกันนะครับเนาะ แม่นี่เปิดไว้แม่ลูกลูกแม่เนี่ยก็เปิดไว้บ่หลายเนาะครับเนาะ
ตาม
38,000ครับผม 38,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไปให้
ความสูงบอกนี่ บ่สูงหลายดิ ต่ำกว่าอีหมู่บ้านอีกเด้
ครับความสูงแม่นี่ของแม่เพิ่นนี่120 ถึง 125นะครับเด้อ ความสูงแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ120 ถึง 125ครับผม ทีนี้ก็นั่นก็คือได้ลูกแม่เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นนี่แดงเข้ม ลูกเพิ่นออกสีไหมเล่ไหมนะครับตัวลูกเพิ่น เป็นงัวสาวทองแรก เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่แหละครับลูกแรก นะครับตัวลูกเพิ่น ได้ลูกแม่สีไหมอีกต่างหากเนาะครับเนาะ เล่ไหมนี่หายากเติบอยู่นะครับเด้อ ส่วนมากกับมูมุมเหมาๆนะครับเนาะ แม่เพิ่นความใหญ่ความยาวความสูงก็ยังสิมีอีก ให้เห็นอีกหลายอยู่เนาะครับเนาะช่วงนี้ก็เพิ่งได้ลูกแรกครับนี่ ลูกตัวแรกเลยครับนี่ลูกตัวนี้ ที่ดึงนมแม่เพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาด่วนนะครับเนาะ FC เรียกร้องมาอยากได้งัวลูกแม่แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ สีแดงเพิ่นว่าเอา จัดไปครับผม แม่เพิ่นก็สีแดงเข้ม ตัวลูกเพิ่นออกสีไหมเนาะครับเนาะ เล่ไหมนี่ เป็นที่นิยมชมชอบของ FC ฮั้วเฉ่าเย่าหลายๆคนแล้วครับผมสีไหมเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น นี่ครับแม่ลูกคมนี่นะครับเด้อ38,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสาน ขาทกขาถอนหางดอก ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้นะครับเด้อ ตัวลูกเพิ่นได้เพิ่งได้2 อาทิตย์เบือเพิ่งล้นนะครับเด้อ ว่าแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ พิมพ์นี่พิกัดนี่กับปีละลูกแล้วครับหัว ส่วนมากก็สิปีละลูกเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมักอยากได้ก็ด่วนครับผม หาก่อนได้ก่อนคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็สิจบคลิปไปช่ำนี้นะครับเนาะ ตัวคู่กันอยู่อีกแม่ลูกคมหนึ่งนะครับเด้อ อาจารย์เบิ่งคลิปถัดไปเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรทายแม่คน เอาหางกันนี้ได้การดีอยู่ครับผม นี่ครับแม่ลูกคมนี่นะครับผม38,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ในราคาที่งัว ทุกมือนี่แหละครับผม นะครับตรงแม่เพิ่น120 ถึง 125เนาะครับเนาะ ในเกณฑ์นี้ครับผม อาจจะบวกอาจไม่บวกเนาะครับเนาะ125คลิปนี้ก็จบไว้ช่ำนี้แหละครับผม ขึ้นมากอยากได้ก็โทรด่วนครับผมมาก่อนได้ก่อนมาด่วนได้ด่วนคือเก่าแหละครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานที่ ดีที่สุดเนาะครับเนาะสำหรับฮั้วเฉ่าเย่า นะครับแม่ลูกคมนี่แหละครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ช่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับอ้าว